สวัสดีครับ วันนี้เมฆถืออะไรมาเนี่ย ถือตัวอะไรมาเนี่ย เอ๊ะ มาอีกตัวหนึ่งแล้ว มาอีกตัว และอีกตัว บินไป สวัสดีครับ ผมคองครับ ว่าผมมาเดินทำอะไร ผมเดินผ่านหน้ากล้อง ได้ค่าจ้าง10 บาท ตัวนี้ก็เดินผ่านหน้ากล้อง เอาไปอีก10 บาท ฮัลโหล โล มีคนกลับมาแล้ว กลับมานั่งเครื่องบินกลับมา ฉันเห็นเครื่องบินเธอด้วยนะ ฉันว่าใช่อ่ะ บินไปทางดอนเมืองอ่ะ ฉันได้ถ่ายคลิปไว้อ่ะ มันไปส่งเธอที่ดอนเมืองใช่ไหม แต่ฉันนั่งเรือมานะ ฉัน หันไปเห็นเครื่องบิน ฉันก็คิดว่านั่นมันสายการบินแอร์เอเชียหรือเปล่า
คงมายืนตรงนี้ดีกว่า
แล้วก็ถ่ายรูปมาก่อน
คงยืนตรงนี้
ก็ส่งไปให้ดูเวลานั้นเป็นเวลาที่เธอนั่งอยู่บนเครื่องใช่ไหม เมฆเสร็จหรือยังครับ เสร็จหรือยังครับ โอเคครับ
อะไรนะ
เมฆเขาไปนั่งดูคอมแล้ว วันนี้จะเล่าให้ฟังว่าเมฆเขาอยู่บ้านคนเดียวเขาเก่งมาก เขาอยู่บ้านข้างล่างได้แล้ว ปกติเขาจะอยู่ข้างบนได้ เขาบอกเขากลัว แต่เดี๋ยวนี้เขาโตขึ้นมากเขาไม่กลัวแล้ว เขากินข้าวเสร็จแล้วเขาก็นั่งดูYouTube ดูทีวี ดู YouTube ในทีวีข้างล่างก่อน แล้วพอร้อนๆเขาก็ขึ้นห้องข้างบน เขาโตแล้วแม่รู้สึกว่าเมฆโตแล้วอะ รู้สึกว่านี่เมฆโตแล้วใช่ไหม อีกหน่อยก็คงอยู่บ้านแล้วไม่ไปทำงานกับแม่แล้ว เพราะเมฆโตเป็นหนุ่มแล้วไง